การชี้แจงสถานการณ์ในประเทศต่อผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทุกสัปดาห์ในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาจะถูกปรับให้เป็นการชี้แจง2 สัปดาห์ต่อครั้งหลังจากกรมข่าวทหารบกและทีมโฆษกคสช.ในฐานะหน่วยรับผิดชอบในการให้ข้อมูลพบว่าประเด็นข้อสงสัยของผู้ช่วยทูตทหารประเทศต่างๆลดน้อยลงจากเดิมที่หลายประเทศโดยเฉพาะชาติตะวันตกมีข้อกังวลต่อการเข้าควบคุมการบริหารประเทศของคสช.และแจ้งเตือนประชาชนในการเดินทางเข้าประเทศไทย แต่ขณะนี้ได้ทยอยยกเลิกการแจ้งเตือนและข้อสงสัยส่วนใหญ่อยู่ในประเด็นเดิมที่เกี่ยวข้องกับรถแมพคสช.เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งและการเรียกบุคคลเข้ารายงานตัวซึ่งคสช.สามารถชี้แจงได้ทุกประเด็น ทีมโฆษกคสช.เปิดเผยว่าผู้ช่วยทูตทหารประเทศต่างๆมีความเข้าใจและนำข้อมูลไปชี้แจงให้กับประเทศตนเองพร้อมทั้งมีข้อเสนอใหม่ๆเพิ่มเติมเช่นการเสนอให้มีองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วมในสภาปฏิรูปและเสนอให้ทำลายอาวุธสงครามที่ตรวจยึดมาได้ทันทีรวมทั้งมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการพิจารณาโครงการขนาดใหญ่
สภาปฏิรูปนะครับจะให้องค์กรต่างประเทศเนี่ยเข้าร่วม น่าจะอยากจะเสนอความเห็นว่าอยากให้มีองค์กรต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วยจะได้ เหมือนกับ ช่วยในการที่จะ ดูในรายละเอียดว่าการดำเนินการของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เอง ทางทีมโฆษกเองก็บอกว่าเรื่องของสภาปฏิรูปเนี่ยต้องเป็นรายละเอียดคงจะอยู่ในช่วงที่2นะครับ ว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ
แม้ที่ผ่านมาชาติตะวันตกบางประเทศจะมีข้อห่วงใยต่อกระบวนการประชาธิปไตยไทยภายใต้คสช.และผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ลงทุนอยู่ในภูมิภาคนี้ แต่ประเทศในแถบเอเชียอีกหลายประเทศกลับมีทั้งท่าทีระมัดระวังการแสดงออกเนื่องจากบางประเทศมีความใกล้ชิดกับชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายประเทศที่มีท่าทีเข้าใจสถานการณ์ในไทยโดยสะท้อนผ่านการเข้าพบในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจจีนซึ่งเป็นนักธุรกิจกลุ่มแรกที่เข้าพบหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.และกลุ่มนักธุรกิจเกาหลีใต้ที่คสช.ย้ำถึงความสัมพันธ์ยาวนานตั้งแต่ไทยส่งทหารไปร่วมรบในสงครามเกาหลี ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลเซียเป็นแขกต่างประเทศระดับรัฐมนตรีคนแรกที่เดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้จะเป็นการพบหารือที่ไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียเป็นผู้นำทางทหารชาติแรกที่เดินทางมาเยือนไทยในช่วงการบริหารงานของคสช.ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน ไม่ต่างกันกับบทบาทของพลอากาศเอกประจินจันตอง ในฐานะหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.และพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและการต่างประเทศคสช.ก็เปิดช่องทางหารือกระชับความสัมพันธ์กับผู้แทนประเทศต่างๆ ทางผู้นำทางทหารและการทูต โดยเฉพาะการเดินทางไปเยือนอินเดียของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งถือเป็นแขกจากต่างประเทศคณะแรกหลังจากอินเดียจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และการเดินทางมาเยือนไทยของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาซึ่งเป็นผู้นำทางทหารคนสำคัญของประเทศเมียนมา และในวันนี้คสช.ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้าใจกับมิตรประเทศ
สำหรับประเทศไทยกับมิตรประเทศ
โดยมีทูตจากประเทศต่างๆ เข้าหารือกับคสช.
ท่านรองผู้การทหารสูงสุด
รวมทั้งทางสหรัฐอเมริกา
ท่านเลขาธิการ
เพื่อยืนยันการดำเนินโครงการต่างๆร่วมกัน
กองทัพไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ช่วยทูตทหารบกรับผิดชอบเรื่องงานเศรษฐกิจเพื่อจะไปเนี่ยเป็นไปได้อย่างยั่งยืนไม่เหมือนกับสากลของท่านทุกประเทศ
คู่ขนานไปกับการขับเคลื่อนโรดแมป3 ระยะ ของหัวหน้าคสช. ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ระยะที่ 2 ที่จะมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว รวมทั้งมีรัฐบาลชั่วคราวเข้ามาบริหารประเทศ ก่อนจะนำไปสู่การเลือกตั้งภายในปี 2558 ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ไทย PBS รายงาน
ขอบคุณที่ให้เกียรติ